สวัสดีครับ ผมปุรพัฒน์ศิระเรวณิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวแบบรวบยอดกันเลยนะครับกับเรื่องของธนบัตรที่ผมประกาศรับซื้อ แต่วันนี้ธนบัตรที่ผมรับซื้อนั้นจะเป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นั่นเองครับที่ผ่านมาก็คือเวลาผมมีการประกาศรับซื้อหลายครั้งก็คือหลายคนจะบอกว่ามันไม่มีจริงหรอกนะมันเป็นเรื่องหลอกลวงคือผมต้องบอกเลยว่าอะไรที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยทุกอย่างนะเป็นเรื่องจริงนะมีของที่ผมได้มาจริงๆทั้งนั้นแล้วก็เจอจริงๆมีแหล่งอ้างอิงจริงๆนะรับรองว่านะครับนะผมมีหน้าร้านถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีเครดิตในวงการก็คือผมไม่ได้นะมั่วอะไรขึ้นมานะครับเพื่อเอานะยอดวิวอะไรนั่นพอพูดถึงยอดวิวหรืออะไรต่างๆเนี่ยน้อยมากนะฮะน้อยมากรายได้พวกนี้นะฮะยังไม่พอค่าทีมงานตัดต่อเลยนะแต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือผมได้คนที่หาของมาขายผมเองหลังจากคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับนะผมอยากให้ทุกท่านนะครับสามารถนะติดต่อเข้ามาขายนะตามที่อยู่นี้ก็ได้นะครับนะก็ตรงนี้เลยนะร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับนะแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ 054067303 นะฮะ Line @ปาหนัน888 นะครับก็ติดต่อในช่วงเวลาทำงานด้วยนะครับนะในช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับช่วงเที่ยงทีมงานของเรานะครับก็ต้องทานพักทานข้าวนะอาจจะติดต่อยากนะครับนะก็มาในช่วงเวลาที่เขาทำงานแล้วกันนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าของที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยนะทีมงานถ้าเป็นของที่ประกาศรับซื้อเนี่ยทีมงานเนี่ยเขาพร้อมที่จะคุยกับคุณต่อรองนะฮะกันแน่นอนครับนะต้องการที่จะซื้อแน่นอนเพราะอะไรทีมงานของเรานั้นนะครับเขาได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะทุกครั้งที่เขาสามารถดิวนะปิดดิวนะเสร็จคุยกับคุณเสร็จคุณส่งมาขายเขามีค่าคอมมิชชั่นอยู่ในนั้นนะครับอ่ะเริ่มจากนะแบงค์20นะเอาแบบแรกนะเอาของรัชกาลที่10ที่ผมได้มาแล้วกันนะเพราะว่ารัชกาลที่9ผมก็มีเยอะนะเริ่มจากนะธนบัตรใบนี้นะ แบงค์นี้นะครับคือแบงค์20หลายคนก็อาจจะนะเหมือนจะเคยเห็นแน่นอนอยู่แล้วแต่ความพิเศษของแบงค์นี้อยู่ตรงที่ว่าแบงค์นี้ ไม่มีหมายเลขครับ ไม่มีหมายเลขนะฮะซึ่งไม่มีหมายเลขแบบนี้นะบางคนคิดว่าเฮ้ยเอามาลบเอามาหลอกขายร้านปานันก็ได้โอ้โหนะฮะคือผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเราต้องมีการส่องดูนะครับซึ่งนะรูปแบบที่แบบว่านะครับนะ ไม่ได้ปั๊มหมายเลขเนี่ยมีการเอาออกไปใช้จริงๆนะซึ่งในวงการนะที่มีการประมูลกันก็เคยมีการประมูลในที่ประมูลระดับประเทศที่ผ่านมาก็มีนะครับนะอันนี้คือไม่มีหมายเลขนะไม่มีหมายเลขนะนะแล้วก็ต่อมานะต่อมา ต่อมาก็คือมักจะเป็นข่าวหลายครั้งนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบงค์20นะแต่วันนี้ผมให้ดูก็คือเป็นแบงค์20แบงค์20ที่มีการปั๊มผิดพลาดถามว่าตัวนี้ปั๊มผิดพลาดยังไงนะฮะผิดพลาดก็ตรงที่ทุกท่านสังเกตดูนะฮะ เนื่องจากว่ากระดาษตอนที่นะฮะกระดาษตอนที่มีการพิมพ์นั้นนะครับกระดาษดันไปยับซะก่อนนะตอนพิมพ์ออกมาเลขก็เลยไม่ประติดประต่อกันนะแต่เวลาถ้าเกิดผมเอากระดาษเนี่ยพับเข้าหากันให้ตรงๆหรืออะไรเงี้ยนะก็จะกลายเป็นเลข20พอดีอันนี้ก็แปลก นะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับเนี่ยมีรอยกระดาษพับมีอะไรเงี้ยแน่นอนนะฮะ นี่ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงราคากันนะแล้วก็ ชิ้นนี้ความผิดพลาดอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับก็คือนะเลขขึ้นไปอยู่ข้างบน เลขขึ้นไปอยู่ข้างบนส่วนตรงด้านข้าง เลขก็แทบจะไปติดด้านข้าง เห็นไหมนะ นอกจากจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเลขยังมีติดด้านข้างด้วยนะครับก็คือนะปั๊มเลขเคลื่อนนั่นเองครับมาถึง ใบสุดท้ายนะใบสุดท้ายนะความจริงนะผมว่ามี อีกนะแต่ผมหาไม่เจอนะสำหรับแบงค์ที่แบบว่าปั๊มติดเลข5เลขเดียวหรือว่าเป็นแบงค์รัชกาลที่9ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แต่นี้เป็นรัชกาลที่10แบงค์รัชกาลที่10ปั๊มแค่เลขเดียวครับด้านข้างไม่มีเลยนะฮะด้านข้างไม่มี ไม่มีหมายเลขปั๊มเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย แค่นี้แหละนะฮะแค่นี้แหละผมประกาศรับซื้อนะฮะอะไรที่ผมประกาศรับซื้อผมยืนยันว่ารับซื้อจริงแล้วก็ทุกอย่างที่ผมประกาศรับซื้อเขามีลูกค้านะครับพร้อมที่จะซื้อต่อจากผมแต่นะราคาอยู่ที่เท่าไหร่เหรอมันก็คือผมต้องไปตกลงราคากันว่าเขาพอใจซื้อเท่าไหร่ก็คือถ้าผมได้กำไรอย่างเงี้ยนะผมได้กำไรเหมาะสมค่าโฆษณาค่าโดนด่าโอ้ยอะไรมันคุ้มคือมันขายได้อยู่แล้วส่วนราคาที่คุณตกลงกับผมผมไม่สามารถบอกได้นะเต็มหรอกว่านะของชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ นะแต่ถ้าคุณพอใจในราคาผมซื้อมาแล้วสามารถขายได้โอเคอันนี้คือแบบนะเราดิวกันตกลงราคานะฮะได้อย่างเช่นสมมติว่าอ่ะผมให้คุณสักนะฮะ 1,000 บาทผมไม่รู้ว่าทุนคุณมาเท่าไหร่ไงนะผมให้คุณเป็น 1,000 บาทคุณบอกว่าไม่พอใจขอนะสักประมาณ 3,000 ได้ไหมผมมาคิดดูชิบหาย 3,000 นะผมขายได้อยู่ประมาณนะ 1,500 ถึง 1,800 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือ 2,000 อะไรเงี้ยผมก็ยังสามารถนะตกลงราคาได้ในราคาที่ผมนะสามารถซื้อได้ไปขายต่อได้อาจจะให้คุณสักประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ตกลงราคาการพูดคุยกันหรือคุณอาจจะต้องต่อรองนะฮะต่อรองกันกับนะทีมงานของร้านปาหนันซึ่งเขามีเปอร์เซ็นต์อยู่ในนั้นครับนะสามารถคุยได้แต่อะไรที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อที่ผมไม่ได้รับซื้อดูแล้วไม่แปลกเอามาขายไม่ได้คืออันนั้นคือจะให้ผมซื้อมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะซื้อมาทำไมซื้อมานะซื้อมาแล้วก็จากนั้นก็ขายไม่ได้ติดมือขายไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นก็คือเราก็ไม่ซื้อแน่นอนอยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้นของที่มีราคายังไงก็ซื้อแน่นอนครับและอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยร้านปาหนันให้น้อยเอาไปใช้ดีกว่าว่ะเนี่ยโอเคครับคุณเอาไปใช้เลยนะครับนะค่าเนี่ยแค่20 บาทแต่ผมรับซื้อคุณอ่ะพันอัพพันอัพทั้งนั้นเลยนะยิ่งแปลกมากยิ่งแพงบอกเลยนะฮะซึ่งผมนะยืนยันว่ารับซื้อจริงผมมีหน้าร้านถูกต้องนะผมมีหน้าร้านผมมีทีมงานนะฮะผมมีทีมงานมีหน้าร้านมีอะไรอะไรอยู่ข้างหน้านะครับนะมี ชั้น2ชั้น3มีอีกครับผมมีทีมงานอยู่หลายส่วนมากนะฮะก็นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็นะฝากด้วยกันนะครับนะหามาขายหน่อยนะฮะอยากได้ของจริงๆนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าผมจะหลอกลวงครับยืนยันนะครับไว้ใจได้นะครับ